ครับ สวัสดีครับ ครับ ก็สวัสดีนะครับ ก็วันนี้วันเดี๋ยวจะมา ดูรากผักหวานที่ จับกับต้นตะขบนะครับ ถ้าจำ คลิปที่แล้วนะครับ ที่ทำไว้นะครับ คือจะมีต้นตะขบต้นหนึ่งที่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีต้นผักหวานสองต้นที่โตเร็วมากนะครับ แค่สามปีนะครับ สูงสามเมตรนะครับ ก็พอดีช่วงนี้เกิด พายุโซนร้อนเซนก้านะครับ ที่เข้ามาในไทยในภาคอีสานนะครับ ก็ส่งผลให้ฝนตกหนักเป็นจะเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ตะขบต้นนี้ก็เลยได้ล้มลงนะครับ นะครับ เทียบถ้าถ้าคลิปที่แล้วก็จะอยู่โซนนี้นะครับตอนนี้เขาล้มลงแล้วนะครับ ครับเนี่ยตะขบต้นใหญ่ ก็ส่งผลให้ เนี่ยเราจะเห็นรากผักหวานกับรากตะขบอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูกันนะครับว่า มันเกาะกันจริงไหมนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วนะเป็นต้นเล็กในถุงนะครับคราวนี้เป็นต้นจริงเลย ในสภาพจริง นี่ต้นผักหวานสองต้นนี้นะครับ น้ำนี่แฉะเลยนะครับ ครับ ต้นผักหวานนะครับ นี่นะครับ จะสังเกตดูนะครับ จะเห็นปุ่มๆเยอะนะครับเห็นไหม นี่ครับ ปุ่มสีขาวๆเนี่ยนะครับ ที่มันจับเป็นปมๆอย่างนี้นะครับ ข้างล่างนะครับมีรากที่มันขาดออกจากกัน ปกติก็ต้องมี รากที่เชื่อมกันติดบนหมดนะครับ แต่ว่ามันขาดไปแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ จะเดินอ้อมไปทางโน้นอีก โคลนเยอะครับ ครับในรากขาวๆเนี่ยครับ จับ เนี่ย จับทั้งรากแก้วทั้งรากฝอยนะครับจับเต็มไปหมดเลย เนี่ยครับรากของผักหวานนะครับ อันนี้ของจริงเลยนะครับถ้าเขาไม่ล้มเราก็คงจะไม่ได้เห็นว่า ในสภาพจริงเขาจับกันยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวจะรอดูว่าผักหวานต้นนี้ จะส่งผลเสียหาย ยังไงนะครับ อีกเดือนสองเดือนก็จะติดตามดูว่า จะส่งผลกระทบ ยังไงเมื่อ รากที่ดูดกับต้นตะขบ ถูกตัดขาดออกนะครับ ถูกชัดๆนะครับ ในส่วนของรากนะครับที่ยังหลงเหลืออยู่ที่ยังติดอยู่ อันนี้ก็คือซากที่ล้มนะครับล้มเมื่อวานนี้นะครับ ก็ห่างกันประมาณเม็ดหนึ่งครับ กับต้น ผักหวานนะครับ นี่ครับ อันนี้ส่วนที่อยู่ในดินนะครับ จับ ไป เกือบทุกทุกที่เลยนะครับที่มีรากนะครับ ขนาด กิ่งรากที่ใหญ่แล้วก็ยังจับนะครับ เป็นปุ่มๆเนี่ยครับ ครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ให้ดูในของต้นตะขบนะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวจะให้ดูต้นอื่นๆนะครับถ้ามีโอกาสนะครับ ครับวันนี้ก็ขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ